สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆนะครับที่ชอบและหลงใหลในไก่แจ้สวยงามนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับก็ รีวิวสี ลายข้อต่อ นะครับสีลายข้อต่อนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆดูนะจ๊ะก็สีขาวดำนะ เอ๊ะขาวดำก็ไม่เชิง เชิงสิ <laughs> นะครับผมอ่าดูเม็ดสีนะครับ layer สี นะครับผม อ่านี่เลยนะสมัยโบราณนี่เขาเขานิยมกันเลยนะฮะว่า เขาก็เรียกกันข้อตอข้อตอนะฮะ แต่ว่าในระบบตำรวจตำรานะครับตำราตำราก็จะเรียกว่า สีกระนะครับผมกระดำนะครับเพื่อนๆนะนะ ถ้าเพื่อนๆเอ๊ะกระดำเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไงหรือว่าระบบสีเป็นอย่างไรนะฮะ ไก่แจ้บังลิกเกอร์เนี่ยนะฮะ นี่ช่วยทำมาหากินนะครับผมให้ดูเป็นแนวให้ดูเป็นแนวนะครับอาจจะไม่สวยนะครับแต่ก็ขี้เหร่น้อยนะอ่า นะฮะ ก็ยามเช้าๆนะครับก็ออกมาเดินเล่นนะครับ มาเขาเรียกว่ายืดแข้งยืดขายืดเส้นยืดสายนะครับผม นี่นะฮะ ก็น้องชอบชอบเลยนะครับสวนหย่อมณที่นี่นะจ๊ะ โอเคนะครับโอเคนะครับมันก็ขอรีวิวนะครับเอาแบบอืมขำๆ <laughs> เล็กๆน้อยๆเท่านี้นะครับผมโอเคจ้ะ ไก่แจ้บังลิกนะครับผม ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะครับผมที่ติดตามแฟนเพจนะครับไก่แจ้บังลิกจ้ะ Let's go บ๊ายบาย